ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่นะครับผมเพื่อนๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม ตัวนี้ยังไม่ตัดรากนะครับผมเดี๋ยวจะตัดราก เพราะว่า อันนี้รากมีปัญหา นะมีปัญหา พอตัดรากแล้วก็กิ่งไม่ไม่โอเคผมเลยเอาลวดมาดึงกิ่งไว้เพราะกิ่งอยากโน้มลงนะ หนอก็โอเคพอดูได้นะ ก็บานนานนั่นแหละไม่อยากลบยกมาให้ดูเพราะว่าไม้ไม่สวยเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการปลูกกันชมให้ชมเรางามๆก็แล้วกันนะว่าเราจะปลูกกันแบบไหน ตอนเดี๋ยวปลูกกันชมกันนะครับผมก็มีตัวอย่างไว้ให้แล้วนะ เรามาดูตรงนี้ก่อนเผื่อเผื่อนะเผื่อที่ท่านท่านไหนสนใจ อันนี้ไม้กิ่งยาวนะกิ่งยาวๆนี่แหละกิ่งยาวๆยาวแบบนี้นะ อันนี้จะเป็นแดงตัวนี้นะอันนี้เป็นสีแดงอันนี้ยังไม่บานกำลังจะบานแต่ว่าผมพยายามอยากให้บานจัง แล้วก็โตเผื่อท่านไหนสนใจอันนี้นะดูไกลนะ จะยาวอย่างนี้นะเป็นไม้ยาวแบบนี้ เอ็ดตัวหนึ่งต่ออย่างนี้นะอันนี้ไม้ไม้แห้งหน่อย เพิ่งให้น้ำวันสองวัน ก็เสียบไว้สองกิ่งนะอันนี้กิ่งนี้ผมจำไม่ได้หรอกว่าผมเสียบอะไร แต่กิ่งนี้จะเป็นม่วงตัวนี้นะครับผม ม่วงตัวนี้นะ ก็โดดเด่นนะครับผมก็สวยดีนะก็สวยดีหากไม้สมบูรณ์กว่านี้นะกิ่งโตๆกิ่งอวบๆจะสวยมากนะม่วงตัวนี้แต่ว่าอีกกิ่งนี้ผมไม่รู้ผมเสียบอะไรไว้นะ เผื่อท่านไหนอยากเอาไป ตรงนี้จะมีรอยไม่ไหม้หน่อยนะแต่ว่าแห้งแล้วนะไม่มีไม่มีปัญหานะแห้งแล้ว น่าจะโดนแดดเผานะตรงนี้ผมไม่เป็นไรนะ ถ้าเราไปเลี้ยงนะเดี๋ยวผมจะเอาวิธีวิธีปลูกด้วยให้ไม้รองงามไป จะถ้าได้กิ่งอวบโตดอกจะเข้มข้นและสวยมากๆทำไมต้องว่าเข้มข้นด้วยล่ะ <laughs> อันนี้ก็แบบนี้นะตอนแบบนี้แหละใหญ่อยู่เด้อนี่ ก็แบบนี้นะอันนี้จริงๆ ก้านดอกชูอยู่นะชู กำลังจะบานเหมือนกันแต่ว่าเอาใส่รถเข็นมาเดี๋ยวทุ่งนาโยกเยกโยกเยกก็เลยร่วงแบบนี้ <laughs> อันนี้ไม้ไม่ค่อยสมบูรณ์เองนะกิ่งก็โอเคใช้ได้แหละนะถ้าเราไปปลูกใหม่ทำใหม่โอเคนะสวยได้สวยได้ สามต้นนี้สามร้อยนะ กล้องทำไมเบอร์เนาะนี่เอ้ยสามต้นนี้สามร้อยอันนี้ไม้สูงนะอันนี้ยัดลงกล่องได้อยู่เนาะม้วนหางนิดนึงโอเคลงกล่องได้สามต้นนี้สามร้อยนะหากคุณพี่ท่านไหนชอบนะครับผม เดี๋ยวจะบอกวิธีการปลูกไม้ที่สวยให้ให้รู้นะ อันนี้ผมตัดแล้วนะ ตัดราก ไม้จะเป็นแบบนี้นะครับผม รากจะยุ่งยุ่งอันนี้ดึงเส้นรากออกบ้างเวลาเราจะปลูกเราต้องดึงเส้นรากออกด้วยเส้นไหนที่มันขดๆกันนะดึงออกให้ตรงๆให้เป็นแนวแล้วก็ เราจะได้ไม้สวยอันนี้เสียบไว้สามสี สามกิ่งไม่รู้สามสีหรือไม่ก็จำไม่ได้แล้ว ไม่ค่อยสวยเห็นไหมตัดรากออกอย่างนี้นะวิธีปลูกไม้ตัดแล้วเราปล่อยไว้ประมาณสามถึงสี่วันนะครับผมหรือว่าห้าวันก็แล้วแต่เราตามที่ว่าจะรากเส้นใหญ่เส้นโตนะ ถ้ารากเส้นโตหน่อยเราก็เอาปูนแดงมาแปะแบบนี้อันนี้ผมตัดข้างบนแล้วก็เอาปูนแดงแปะให้ดูถ้ารากเส้นโตนะเราแปะปูนแดงก็ได้หรือไม่แปะก็ได้ปล่อยให้แห้งก่อนนะ เอาชัวร์ก็จนเราดูจนว่าเออแผลแห้งแล้วนะแผลที่เราตัดเราค่อยลงปลูก เวลาเราลงปลูกอันนี้เป็นไม้ที่ปลูกแบบเมล็ด อ่าต้นนี้ก่อนนะต้นนี้ปลูกตัดรากนะอันนี้ผมตัดรากข้างล่างนะแล้วก็ปลูกแบบไม่ได้ตัดตัดกิ่งออกอ่านี่คือการปลูกรากปลูกตัดแค่รากไม่ได้ตัดกิ่งออกก็กิ่งคงเดิมนะ แล้วไม้ก็จะแตกกิ่งใบใหม่มาแบบนี้ทำให้ไม้สวยงามได้ไวนะครับผม แบบนี้คือการตัดราก และตัดกิ่งไปด้วย เราได้กิ่งใหม่มา เป็นกำแพงให้ด้วย นี่คือกำแพงนะ เนี่ยเป็นกำแพง มือดำเนาะเล็บดำแพ้ กำแพงแล้วก็นี่ก็เป็นกำแพงนะอันนี้คือกำแพงจริงๆกำแพงจะเกิดจากเกิดที่เอ่อจะเกิดกับสายพันธุ์กำแพงเศรษฐีนะกำแพงเศรษฐีจะเป็นดอกชั้นเดียวนะ อันนี้เป็นกำแพงกล้องโฟกัสโฟกัสที่ เป็นกำแพงนะครับผมอันนี้อยากเรียกว่าเป็นกำแพงอันนี้บางตัวผมก็ อันนี้ผมว่าจะเป็นชั้นเดียวที่สวยนะอันนี้ที่ที่อันนี้ไม้เก่าหายากด้วยนะอันนี้ ถ้าจำไม่ผิดเพราะแม่ รู้ไม่รู้แล้ว โอเคโอเคก็แล้วกัน อันนี้ก็ตัดเราตัดเราแต่งรากไม้จะโตไวอันนี้คือแตกกิ่งไว้ด้วย จะมีฟอร์มออกมาแบบนี้อันนี้ก็ออกกำแพงเช่นกันเห็นไหมอันนี้คือไม้ออกกำแพงนะ กำแพงเศรษฐีจะเกิดกับไม้สีแดงไม้ดอกชั้นเดียวจะเป็นสายพันธุ์ของเขานะเป็นเป็น เป็นไม้เขาเป็นไม้ที่เรียกว่ากำแพงนะเป็นกำแพงเศรษฐีนั่นแหละอันนี้ไม้กำแพงก็ออกกำแพงใช่ไหมแม่อยากออกกำแพงจังเลย อันนี้ก็โอ้ยเนาะ เมื่อเห็นต้นเดียวแล้วว่าจะไว้ทำพันธุ์เนอะ <laughs> คุณป้า แดงเนี่ยผมว่าผมเสียบเยอะแล้วนะไม่รู้อยู่ตรงไหนตัวนี้ก็ว่าเสียบไว้อยู่เด้อก็ ก็ไม่รู้อยู่ไหนนะ ตัวนี้ก็ เสียบไปเยอะแต่ว่าไม่รู้มีไหม ตอนแรกต้นนี้จะปล่อยพอดีล่าวิ่งหาจะเลี้ยงไว้ก็แล้วกันแล้วก็ทำใหม่ อันนี้นะครับผมเราตัดนะเราค่อยไปปลูกนะคุณนะคุณอาคุณพ่อเดี๋ยวหาหมอหามุม หามุมหามุมไหนเนาะ นี่จะเอาขึ้นหน้าปกไหมเดี๋ยวเด้อให้ผมหามุมก่อนผมจะเอาไม้ขึ้นหน้าปก อ่านะ อ่า ปลูกไม้เราต้องตัดรากอย่างนี้เห็นไหมโอ้โชว์ราก โชว์แบบนี้นะเออโชว์แบบนี้เวลาขึ้นหน้าปก โชว์ด้านไหนดีล่ะด้านนี้ดีเนาะคุณป้าเนาะดีไหมคุณลุง ดีนะดีเนาะ อ่า เออโอเคได้แล้วภาพหน้าปกนะครับ หากินแบบนี้แหละผม <laughs> เอาง่ายๆเลย อ๋อมีไม้ที่มันโมโหไม้ผมทำไม้ก็ไอ้บาวเหยียบขึ้นทำไมไอ้บาวเอ้ยไอ้บาวเอ้ยทำไมดื้อแท้เนาะดื้อแท้เนาะอันนี้เดี๋ยวอีกสองสามวันก็บานนะอันนี้เป็นขาวผมได้ทำขาวอยู่สองสามตัวนะอันนี้เป็นขาวไอ้บาว อันนี้ ไม้ใช่ไหมปล่อยแบบ เสียบทิ้งไว้นะไม่ดูแลเอาคือผมไม่มีเวลาดูไม้แหละไม่มีน้ำรดด้วยใช่ไหม อย่างอันนี้ก็สงสารเดี๋ยวจะมาประยุกต์ใหม่มาตัดรากเอามาเปลี่ยนดินใหม่ตัดอะไรใหม่ อันนี้ดอกอันนี้จริงๆดอกสวยนะเพราะว่าไม้ไม่สมบูรณ์ทำให้ดอกเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมก็อย่าออกดอกยากนะอย่าออกดอกมากเลยอันนี้ไม่สมบูรณ์ก็เลยกิ่งผอมไปก็ทำให้ดอกห้อยดอกว่าชูให้ถ้ากิ่ง แต่ว่ากิ่งก็ยืดออกข้างด้านข้างกันนะ <laughs> ก็คงเป็นแบบนี้แหละถ้ากิ่งชูก็ต้องชูอย่างนี้แหละนะ อันนี้เป็นสีเหลืองไม่รู้สีอะไรบ้างใส่ไปอันนี้ไม่สวยตัวนี้ดอกห้อยอันนี้จากรถเข็นมาโยกเงียบ เดี๋ยวตัดทิ้งแล้วทำใหม่ทำใหม่แล้วทำใหม่ทำไปเรื่อยเอาไว้เอาไว้ถ่ายให้ดูว่าวิธีการทำแฟนซีแบบไหน ก็เราก็เสียบให้ดูหลายต้นนะการทำแฟนซีนะครับผมก็ขอบคุณนะขอบคุณคุณป้า คุณเนี่ยอันนี้ต้นนี้เสียบแล้วก็ทิ้งไว้จะตายเดี๋ยวได้เนี่ยไปดิโอ้ยนึกว่าจะตายแล้ว อันนี้เขาเรียกว่าไม้เพี้ยน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าไม้เพี้ยนไม้เพี้ยนไม้เพี้ยนไม้ไม้ที่ ที่ไม่เหมือนแม่นะไม่เหมือนแม่ไม่เหมือนใครนั่นแหละเอาไว้ เดี๋ยวน่าจะดอกไม่สมบูรณ์ดูดอกใหม่ก่อนถ้าถ้าดอกไม่สมบูรณ์ก็จะว่าเป็นไม้เพี้ยนถ้าสมบูรณ์ก็คงจะว่ากันใหม่ จะทำใหม่เนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมมันมีแผลเป็นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไม้ไม้ไม้ขาดน้ำช่วงหนึ่งเห็นไหมเนี่ยจะจะเป็นแบบนี้แหละจะขาดน้ำแล้วก็จะ จะข้อเรียกว่ากิ่ง กิ่งจะเหี่ยวเหี่ยวเฉาไปเนี่ย เดี๋ยวให้โดนน้ำแล้วก็จะอวบขึ้นมาแล้วก็ดูดอกใหม่แล้วจะตัดกิ่งทิ้ง ว่าจะดอกจะเพี้ยนไหม อันนี้คือเพี้ยนแล้วนะอันนี้คือเพี้ยนมาแล้วเพี้ยนจากต้นแม่แล้วนะ เอาไว้อันนี้ไว้จะทำให้ดูตัวอย่างแล้วก็จะตัดใหม่ทำใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณคุณป้าคุณนะคุณอาคุณลุงขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมคุณพี่ก็คุณพี่ทักมาอยู่เนาะม่วงต้นเมื่อเช้าเนาะ แต่ว่าเหลือต้นนี้นะคุณพี่ <laughs> แต่ไปสามต้นเด้อสามต้นนี้นะมันก็สวยทั้งเนี่ยต้นโตอันนี้มีกล่องผมมีกล่องใบเดียวสุดท้ายแล้วกล่องใบยาวที่จะใส่ได้มีใบเดียว นอกนั้นก็คงจะไม่มีกล่องยาวแล้วเพราะกล่องยาวต้องสั่งซื้อเพราะว่าไม่มีงบแล้ว <laughs> เงินไปเกี่ยวข้าวหมดแล้ว อันนี้ ก็แล้วแต่ท่านนะจะจะพิจารณาว่าชอบไหมสามต้นนี้สามร้อยนะครับผมอันนี้รวบรวมให้แล้วทุกอย่าง จริงๆถ้าตัวนี้สวยนะกิ่งอวบเนี่ย ไปทำประยุกต์ใหม่ตัดรากปลูกใหม่เนี่ย อวบตัวเนี่ยโอ้ สวยมากนะ มันเข้าว่าโอ้ยสวยมากขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณคุณพ่อแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงมากๆขอบคุณทุกท่านที่เป็นห่วงขอบคุณไปภาคใต้ ภาคตะวันออกภาคกลางทางกรุงเทพมหานครทางภาค เหนือด้วยและอีสานบรรยากาศน้ำเด้อครับผม ส่วนไม้แบบนี้เนาะโอ้ยขาดน้ำแหม อืมไม้ที่ยังไม่เสียบนะผมว่าโอเคดูสวยดีนะที่ว่าไม้ขาดน้ำไหม ไม้ถ้ามีน้ำเนาะบ้านผม ผมคือไม่มีน้ำนะผมใช้น้ำประปาหมู่บ้านแล้วก็ไหล มีน้อยเนาะ ลองไล่วันละตุ่มสองตุ่ม ก็ยกไม้จากทุ่งนานะ พอดี ที่บ้านน้ำไม่ค่อยไหลก็เลยเช่าเช่าที่เนาะเช่าที่ในหมู่บ้าน เพื่อจะได้น้ำรดชมตัวเองบ้างสงสารชมตัวเอง ก็พอได้ค่าเช่าที่นั่นแหละนะ <laughs> บางเดือนก็หาค่าเช่าที่ไม่ไม่พอ <laughs> ก็นั่นแหละก็เป็นงานที่ทำนะเป็นสิ่งที่ผมทำผมก็ต้องทำต่อไปนะครับผมก็อาจจะทำงานได้ช้านะเพราะว่าผมต้องทำทุกอย่างเนาะก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่ด้วยช่วงนี้ ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณที่สุดเลย ก็ จะมีท่านให้ไหมไหมเนี่ยสามสามร้อยเนี่ย สูงนะ จริงๆเงินต้นเดียวถ้าต้นนี้ไม้สมบูรณ์ก็ตกราคาต้นสองร้อยแล้วนะต่อต้นเนี่ยจริงๆจริงๆโอเคนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ